ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นเวลา
สามทุ่ม
สามทุ่มสิบเอ็ด
เรายังไม่อาบน้ำ
เอ๊ะแป๊บนึงจะเดินไปอาบน้ำ
เออ กินเยลลี่กันนะครับ
แต่อันนี้ ถือว่าเป็นคลิปแรกที่เปิด YouTube นะครับ
คลิปแรกสาธุ
สาธุ
ขอให้ได้คนเยอะๆเลย ทำคลิปด้วยกัน
อยากได้เงินแหม
มีเงินด้วยเหรอ ได้โล่หรือเปล่า
เอออยากได้โล่นะนะ
อยากได้โล่เงิน ชอบสีเงิน เล่นกีตาร์โชว์หน่อย แอโอฮโอฮ อันนี้คือประดิษฐ์เองนะครับ ไม่ใช่หรอก อุ้ย ลงมาได้ไง
เล่นเป็น
เออ โอเค
อ่ะ ดูสายขาดด้วย สายขาด
อืมแต่ขาด
เหลือสี่สาย สายนี้ไม่เกี่ยวนะ สายนี้ก็ขาดไปแล้ว
มันไม่ได้ขาดแต่มันพัง
หนึ่งพัง จุ๊มั่วเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ลงคลิปแรกก็อาจจะกี่นาทีดี
ประมาณ
สองนาที
สามนาทีมั้ง
โอเค นั่งชิวๆ
เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะมีใช้แอปตัดต่อในอาจจะ CapCut หรือ แอปอะไรอื่นๆ
นะ นี่ววิธีการกินนะครับ กัด แกะฝาแล้วแดกแม่งเข้าไปเลย
นี่ครับ
อืม อร่อย
เปิดฝานะครับ
สด
ฉลาดน้อย
ไลฟ์สดใน YouTube ได้ปะ แบบไม่โดนแบน
ผู้ติดตามห้าสิบขึ้นไป
อ๋อ เป็นเด็กก็ไลฟ์ได้
อืมไลฟ์ได้หมด
ผมมี TikTok นะครับ ไอ้นี่ก็ถ่ายกับผมแล้ว
อืม
เริ่มมาติดใจถ่ายกับผม ผมให้วันละห้าสิบบาท
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ้ย สองอาทิตย์ละ
อีกสามนาทีจบมั้ง
พอ เหลืออีกสองอันพอดีเลย
ไม่ ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
เอ้ย อ๋อ ไม่ได้ถ่าย
เข้ากล้องไว้เฉยๆ
<laughs> อ่ะ อีกสองอัน อีกหนึ่ง
ดูดู
เออ
ผมจะกินข้างหลังกล้อง
<laughs> ฉลาดว่ะ พอเถอะ
ต่อให้ดาวบนฟ้าบ๊ายบาย
ยัง โอเค บ๊ายบาย
ยินดีต้อน
สามทุ่ม
ยินดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังเตชิตชูวงครับ Let's go.
Let's go.